ไม่เปลี่ยนน้ำในจานรองเหรือไง
เปลี่ยนไปอาทิตย์ที่แล้วไง จะเปลี่ยนทำไมบ่อย
ใคร
ๆไม่รู้ไง
ยุง
ใครนะ
ยุง
ยุงไหน
ยุงลายมาเตือนแล้วนะ
รู้ไหมคะว่าน้ำขังในจานรองต้นไม้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายชั้นดี ควรหมั่นเปลี่ยนน้ำหรือปิดฝาภาชนะที่มีน้ำขังให้มิดชิด เพื่อกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เพียงเท่านี้ก็สามารถป้องกันโรคไข้เลือดออกได้แล้วค่ะ เพราะจากการศึกษาพบว่าอัตราการเสียชีวิตจากโรคไข้เลือดออกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม้ว่าอัตราการป่วยจะน้อยกว่า จึงยังคงเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวัง และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ กระทรวงสาธารณสุขได้คาดการณ์ไว้ว่า จะมีการระบาดที่รุนแรงของโรคไข้เลือดออก เพราะโรคไข้เลือดออกจะระบาดปีเว้นปี ดังนั้นอย่าลืมดูแลครอบครัวและบ้านด้วยหลัก ห้า ป นะคะ หนึ่ง ปิดฝาภาชนะให้มิดชิด สอง เปลี่ยนน้ำอยู่เป็นประจำ สาม ปรับสภาพแวดล้อมไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย สี่ ปล่อยปลากินลูกน้ำ และ ห้า ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพียงเท่านี้ก็จะช่วยลดการเกิดยุงลายและป้องกันโรคไข้เลือดออกได้ง่ายๆแล้วค่ะ